แม่ทัพภาคที่ 2 ตรวจเยี่ยมการฝึกการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงของหน่วยในระดับกองพันประจำปี 2563 ค่ะ ที่สนามฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่ 2 ภูลำไยอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาพลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ตรวจเยี่ยมการฝึกการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงซึ่งเป็นการฝึกและตรวจสอบหน่วยในการบังคับบัญชาระดับกองพันประจำปี 2563 ของกองพลทหารม้าที่ 3 โดยกองพันทหารม้าเฉพาะกิจที่ 621 และกองพันทหารม้าเฉพาะกิจที่ 708 ในการโจมตีที่หมายตามหลักการยุทธวิธีและรับชมการสาธิตนวัตกรรมเครื่องช่วยฝึกของหน่วย โอกาสนี้แม่ทัพภาคที่ 2 ได้กล่าวให้โอวาทกับกำลังพลโดยกำชับให้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจในการเข้ารับการฝึกและเน้นย้ำให้หน่วยพัฒนาการฝึกกำลังพลอย่างต่อเนื่องให้มีความชำนาญในการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ของหน่วยโดยเฉพาะรถถังหลักแบบ 60 VT4 ที่มีความทันสมัยในการเตรียมความพร้อมสูงสุดเพื่อรองรับภารกิจที่กองทัพภาคที่ 2 ได้รับมอบหมายจากกองทัพบกให้สามารถดูแลอธิปไตยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภารกิจอื่นๆอย่างเต็มขีดความสามารถต่อไป กองทัพเรือนะคะ